มากันอีกแล้วนะคะสำหรับโปรเดือน 9 ของพี่ทรายเลย ตอนนี้นะคะ ในกลุ่มรถกระบะดอกเบี้ย 0% ก็มาให้ isuzu ช่วยผ่อนก็มาให้ส่วนลดแบบจุกๆสำหรับโปรเดือน 9 มีมาให้ตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป พนักงานบริษัทหรือพนักงานเอกชน ที่มีสลิปเงินเดือนข้าราชการก็มีส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีก 10,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจในกลุ่มกระบะไม่ว่าจะเป็นสายคลีน หรือกระบะแต่งซิ่ง ทักมาหาพี่ทรายได้ที่เบอร์ 0923593646 พี่ทรายพร้อมให้ของแถมแบบจุกๆเลยสำหรับเดือน 9